สวัสดีทุกท่านสู่การแข่งขันนะครับ กีฬาสนุกเกอร์นะครับ นี่นะครับ เป็นเกมสนุกที่น่าเล่นนะครับ น่าเล่นเล่นสนุกนะครับ ผมลองเล่นแล้ว นี่นะครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่เข้าในเกมนะครับ ผมหาโหมดเล่นอยู่นะครับอันนี้คือโหมดออนไลน์นะครับ เราสามารถเล่นได้หลายรูปแบบนะครับ นี่ครับสุ่มหา คู่ต่อสู้ครับ จังหวะนี้หาคู่ต่อสู้ เดิมพัน อันนี้ไม่สนับสนุนการเล่นพนันนะครับ โอ้โห ทีมฝั่งตรงข้ามได้เปิดก่อนครับ อันนี้ลองเชิงเราครับ ฝั่งตรงข้ามลองเชิงเรา จังหวะนี้ผมเล็งใส่เต็มข้อเลยครับ โอ้โห ฟาวครับ ฟาวลูกนี้ ฟาว เขาได้จับลูกครับ จับเลยครับ จังหวะนี้เขาได้จับสักใกล้เลย นี่ครับ เล็งซ้ายเล็งขวา เล็ง หยอดแรงไว้โอ้โห สุดครับ ลงสวยงามครับ ฝั่งตรงข้ามได้ไปหนึ่งลูกครับ จังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามได้เล็ง โอ้โห หยอดมา โอ้โห เสียดายครับ ฝั่งตรงข้ามไม่ได้ครับ ต่อไปครับ ฝั่งผม ผมกำลังหาจังหวะเล็งอยู่ โอ้โห ฝั่งตรงข้ามมา ฮัลโหลครับ ฮัลโหล ครับ สวัสดีฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ นี่ครับ ผมหาจังหวะเล็งไม่ได้ครับ มัน หาจังหวะไม่ได้จริงๆ ผมก็เพิ่งหัดเล่นเหมือนกันนะครับ จังหวะนี้น่าจะไม่ลงนะครับ เวลาใกล้จะหมดแล้ว ขอเต็มข้อเลยแล้วกัน โอ้โห โชคดีไหม โอ้โห ลูกแดงเกือบลงครับ ลูกสีแดงเกือบลง โอ้โห เล็งครับ เล็ง เล็ง ฝั่งตรงข้ามเล็งยังไงครับ จะเอาลูกนี้ลง โอ้โห ผมฟาวครับ ฝั่งตรงข้ามฟาว ผมได้จับลูกครับ วางตรงไหนดีครับ เล็งซ้ายเล็งขวา ลูกนี้มัน ผมว่าน่าจะไม่ได้ครับ ผมไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ โอ้เอาเลยเหรอ ผม โอ้ไม่ได้ครับ ไม่ได้ ต้องเช็คดีๆครับ เช็คดีๆ เอานี่เลยแล้วกัน ใกล้ดี โอเค ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้เลย เล็ง หยอดค่อยๆ โอ้โห สวยงามครับ นี่ครับ หาจังหวะเล็ง ต้องเล็งดีๆครับ เอาลูกไหน โอ้โห ลูกสีม่วงเลยแล้วกันครับ จะทันไหมครับเนี่ย น่าจะเวลากระชั้นชิดมากเลยครับ จังหวะนี้ ผมก็เล็งอยู่ตั้งนาน โอ้โห เต็มข้อเลยแล้วกัน โอเค ฝั่งตรงข้ามได้ครับโอ้โหสวยงามเลยครับลูกนี้ โอ้โหสวยครับ นี่ครับ เล็งยิงครับเล็งยิง ฝั่งตรงข้ามได้โอ้โห2 เม็ดตึงๆ เล็งครับเล็ง ฝั่งตรงข้ามได้เล็งอีก กด กุดลัก เย็น โชคดีมากครับ โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับฝั่งตรงข้าม นี่ครับผมได้จับลูก เล็งครับ เซตได้ไหม โอเคครับลูกนี้ ได้การครับ ยิง เต็มข้อไม่ลง เสียดายครับเสียดายลูกนี้เสียดายมากเลยเสียดายเสียดายจริงๆ โอเคครับโอเคลูกนี้ โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆครับ ฝั่งตรงข้ามนี้ต่อไปก็ตาผมนะครับ ผมหาจังหวะลูก ได้ไหม ได้ไหม เวลากระชั้นชิดมากเลยครับ เล็งครับเล็งโอ้โหไม่ได้สักที มือสั่นนะครับจังหวะนี้ผมมือสั่น โอ้โหเวลากระชั้นชิดมากเลยครับ ใกล้จะหมดเวลาแล้ว โอ้ ไม่สนอะไรครับจังหวะนี้ เต็มข้อเลยแล้วกัน เต็มข้อเลยครับจังหวะนี้ ยิงแบบดิจิตอลครับ ฝั่งตรงข้ามได้ครับ ยังไงจะเช็ดนะครับจะเช็ดลง ลูกนี้ต้องลงนะครับลูกนี้โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงฝั่งตรงข้าม ได้2 เม็ดครับโอ้โห เม็ดลูกดำก็ลงไปด้วย ผมชนะเหรอครับ ผมงงนะครับเนี่ย งงเลย หรือว่าโห